แทนคำขอโทษดิวอริสราจัดชุดใหญ่มอบให้ชาวบ้าน 750 ครัวเรือน จบดราม่าจุดพลุวันเกิด เรียกได้ว่าจบสวยสำหรับกรณีดราม่าของดาราสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ปมจุดพลุวันเกิดณโรงแรมริมแม่น้ำแห่งหนึ่งที่บางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น เพราะจุดเวลาค่อนข้างดึก ประมาณ 22 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาที่หลายคนพักผ่อนแล้ว ขณะที่หมาแมวก็แตกตื่นตกใจวิ่งเตลิดออกจากบ้าน จนเจ้าของต้องประกาศตามหากันวุ่นก่อนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ซึ่งต่อมาสาวดิวพร้อมแฟนหนุ่มและผู้จัดการโรงแรมได้เดินทางไปที่บ้านของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น เพื่อแสดงความขอโทษอย่างจริงใจ และเตรียมส่งข้าวสาร น้ำเปล่า ไข่ ปลากระป๋อง นมกล่อง มาม่า หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์อย่างละ 750 ชุด เพื่อแสดงความขอโทษที่เธอไปทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทำให้เกิดความไม่สบายใจขึ้น ล่าสุด 19 มิถุนายน เพจบันเทิงชื่อดังเจ๊มอย108 ก็ได้โพสต์ภาพของอุปกรณ์บริโภค ที่สาวดิวมอบให้แก่ชาวบ้านในละแวกนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวเจ๊มอย108 The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ